วันนี้เรามาเรียนรู้ การตัดต่อผ่านแอป KineMaster กันนะครับ เปิด แอป KineMaster จะปรากฏหน้านี้นะครับ ช่องหน้าต่างเล็กๆเหล่านี้คือโปรเจกต์เก่าที่มีอยู่ในเครื่องของผมนะครับ เราสามารถเอาโปรเจกต์เก่ามาแก้ได้ ตอนนี้ปิดไปก่อน สร้างโปรเจกต์ใหม่ โดยการกด Create New ตั้งค่าหน้าจอผมแนะนำให้เป็น 16:9 นะครับ แนวนอน กด Next โปรแกรมจะพาเราไปที่เก็บไฟล์วิดีโอหรือภาพนิ่ง หรือเพลง ในมือถือของเรานะครับ เลือกไฟล์วิดีโอที่เราต้องการจะตัดต่อ ผมเลือกเด็กที่กำลังปีนผาจำลองนะครับ วิดีโอที่เราเลือกนั้นจะวิ่งเข้ามาในแอปตัดต่อ สังเกตขีดสีส้มที่เป็นรูปตัวทีนะครับ อันนี้เป็น Navigator ซึ่งจะแสดงว่าคลิปของเรากำลังอยู่ในช่วงไหน การใช้นิ้วในการสั่งงานในแอปนี้ มีหลายลักษณะด้วยกัน แล้วแต่การใช้งาน เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ แตะ แล้วลาก แตะ แล้วลาก ลากไปลากมาได้นะครับ บางครั้งมันอาจจะไม่ได้ก็ลองทำอีกครั้งนะครับ เพราะมือถือแต่ละรุ่นมันมีประสิทธิภาพไม่เหมือนกันนะครับ สังเกตสีส้มนี้นะครับ ถ้าเราเลื่อนคลิป ไปมา มันจะอ่าน ตามที่เราเลื่อนนะครับ วิธีการเลือกคลิป คือแตะคลิปที่เราจะเลือกจะปรากฏขอบสีเหลือง ถ้าเราจะออกจากการเลือกให้แตะ ที่พื้นที่ว่างหรือเครื่องหมายถูกข้างบนครับ ลองดูนะครับ ผมแตะ ออกนะครับ ผมลองใหม่เลือก แตะถูกเพื่อออกจากการเลือกนะครับ สมมุติคลิปนี้ยาวมากจนเราไม่สามารถเห็นทั้งหมด เราสามารถลดขนาดให้เรามองเห็นได้ โดยการใช้2นิ้วแตะแล้วรวบเข้าหากัน เป็นการย่อ ทาง ย่อ ทาง ย่อ ถ้าวางบนโต๊ะผมว่าเราใช้มือสองข้างจะง่ายกว่า ต่อไปเราจะนำเข้าอีกคลิปนึงนะครับ ไปที่ปุ่มที่เขียนว่า Media แตะหนึ่งครั้ง เพื่อนำเราไปสู่คลังภาพของเรานะครับ เลือกวิดีโอที่เราจะนำเข้า อันนี้ผมเลือกผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ จะสังเกตว่ามันผิดตำแหน่ง เพราะว่ามันอยู่ตรงเส้นสีส้ม ไม่อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการ เราอยากให้มันต่อกัน เรากด undo เพื่อลบคลิปที่เมื่อกี้เราลงผิดนะครับ เส้นสีส้มจะต้องอยู่ปลายสุดของคลิปแรกนะครับ วิดีโอที่เรานำเข้าจึงจะต่อกัน เอาใหม่นะครับ เราไปคลิกที่ Media อีกครั้งหนึ่ง เลือกวิดีโอที่เราต้องการ ผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้ก็จะวิ่งเข้ามา ลองเช็คดูนะครับ ว่ามันต่อจากคลิปแรกหรือเปล่า จะยาวนิดนึงนี่นะครับ จะต่อจากคลิปเด็ก เราจะนำเข้าอีกคลิปหนึ่งนะครับ มันจะวิ่งไปให้เราเลือก นี้ผมจะเลือกผู้หญิงเล่นโยคะนะครับ มันก็จะต่อกับเมื่อกี้นะครับ ผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์ อันนี้ครับ ตอนนี้เรามีทั้งหมด3คลิป แต่คลิปทั้ง3มันจะดูยาวมาก เราใช้วิธีการย่อโดยการหุบนิ้วเข้ามา เพื่อเห็นภาพรวมนะครับ เราจะลองตัดต่อคลิปที่มีเด็กนะครับ เราขยาย เพื่อให้เห็นชัดในการตัดต่อ เราลองกดปุ่ม play เพื่อกำหนดจุดเริ่มต้นนะครับ สมมุติว่าเอาช่วงนี้ผมแตะหนึ่งครั้งเพื่อหยุดในจังหวะที่ขาเด็กเหยียบปุ่ม แตะหนึ่งครั้งเพื่อเลือกคลิปที่จะตัดต่อ ผมขอลดเสียงในคลิปของเด็กนะครับ เพราะมันมีบรรยากาศเสียงของเด็กรบกวนอยู่ ผมลดลงมา 0% นะครับ เราจะกดถูก เมื่อเราสั่งคำสั่งเสร็จสิ้น ลองเช็คดูนะครับ ลองเพลย์ดู ตอนนี้เสียงก็หายไปแล้วนะครับ ผมแตะหยุด ตอนนี้เราจะมากำหนดว่าเราจะตัดส่วนไหนทิ้งบ้าง กด play เพื่อดูว่าเราจะเอาตรงไหน สมมุติว่าเราจะเอาตอนที่เด็กเหยียบ แตะที่พื้นที่ว่างหนึ่งครั้งเป็นการหยุด ลองดูนะครับ แตะตึ๊บ หยุดนะครับ เราจะตัดตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ส่วนหัวที่เราไม่เอา แตะเลือกคลิปที่เราจะตัดต่อ เราต้องแตะคลิปที่เราจะเลือกตัดต่อทุกครั้งนะครับ ไปที่กรรไกรเพื่อจะตัด ตอนนี้มี 4 หัวข้อ ผมแนะนำอันที่ 3 นะครับ จะได้ไม่งง กดอันที่ 3 สปลิตนะครับ ปึ๊บ มันจะตัดเป็น 2 ท่อน สังเกตซ้ายขวานะครับ ตอนนี้เราจะลบข้างหน้า เราต้องเลือกข้างหน้า ติ๊กเพื่อออกก่อนนะครับ ติ๊กตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงพื้นที่ว่าง ผมเลือกข้างหน้านะครับ เพื่อจะลบไปที่ถังขยะ มันจะลบให้นะครับปึ๊บ ตอนนี้ลบข้างหน้าไปแล้วนะครับ เราลองเช็คดูนะครับ ตรงที่เราเหยียบที่เรากำหนดไว้แต่แรก ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะหยุดตรงที่เด็กหันมานะครับ เอาใหม่นะครับ เด็กหันมาเราจะหยุดนะครับ ตึ๊ก เราจะตัดข้างหลังนี้ออกนะครับ โดยการแตะเพื่อเลือกในการตัด เลือกกรรไกรไปที่สปลิตนะครับปึ๊บ ตอนนี้เราจะลบด้านหลังของเด็กได้นะครับ ไปที่ถังขยะเลยครับปึ๊บ จะหายไปนะครับ ลองเช็คนะครับ เด็กปีนและหันหน้า ก็จะจบแค่คลิปที่เราเลือกนะครับ ลองตรวจดูอีกครั้งนะครับ เด็กปีน หันหน้ามาแล้วมันจะเปลี่ยนภาพเป็น ผู้หญิง
We're over in the A showroom today.
ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ
Ellie's found a nice little 2005 Heritage Gangster she's eyeballing.
ตอนนี้เราจะ เลือกจุดที่ เราจะ
Oh yeah, you gotta love this bike.
ตัด ออก
2000.
ปึ๊บ มันมีเสียงคนพากย์ผมจะเอาเสียงคนพากย์ออกก่อนนะครับ โดยใช้วิธีเดิม ตอนนี้เสียงพากย์ออกไปละ ผมกำลังจะหาจุดที่เราจะตัดตรงหัวมันนะครับ เอาตอนที่ผู้หญิงกำลังจะขี่ขึ้นคล่อมนะครับ ลองเพลย์ดู ผู้หญิงเดินไป นี่แตะนะครับ แตะเพื่อหยุดนะครับ แตะหยุดลองเลื่อนดูนะครับเอาช่วงนี้ ช่วงนี้ ช่วงนี้นะครับแตะเพื่อเลือก ตรงนี้นะครับ แตะ ปุ๊บเพื่อเลือกตัด ตัด สปิต จะแบ่งเป็น2คลิปนะครับและเราก็แตะอีกหนึ่งครั้งเพื่อออก เพื่อเลือกหัว ที่เราจะลบทิ้ง ตอนที่ผู้หญิงเดินเข้ามานะครับกด delete ช่วงหัวจะหายไปแล้วนะครับ กลายเป็นผู้หญิง มาที่รถมอเตอร์ไซค์ก่อนที่จะขึ้นคล่อมนะครับ ลองเช็คครับ ขึ้นคล่อมเอาเฉพาะตอนที่ผู้หญิงเอาขาตั้งขึ้นแล้วเราก็หยุดนะครับ ปึ๊บแตะ ลองอีกครั้งนะครับ เอาจุดหยุดนะครับเอาขาตั้งขึ้น ปึ๊บแตะ เราจะเอาช่วง ข้างหลังของผู้หญิงนี้ออกนะครับโดยการแตะเลือก ไปที่กรรไกร ไปที่สปลิต เลือกอยู่แล้วนะครับข้างหลังเรากดที่ถังขยะได้เลยมันก็จะลบนะครับ ปึ๊บลบแล้วครับ ตอนนี้ ลองเช็คดูนะครับว่าเด็ก ผู้หญิงขึ้นคล่อม เอาขาตั้งขึ้น ปึ๊บเปลี่ยนเป็นโยคะนะครับ
The tree pose today.
ตอนนี้เราจะมาเอา
Focusing
เสียงโยคะออกนะครับแตะเลือกเพื่อลดเสียงนะครับแตะลำโพง
refocusing our energy.
ลดเสียงลงมาเหลือศูนย์นะครับกดถูก ทีนี้เราก็มาเลือกว่าเราจะตัด ส่วนของโยคะยังไงบ้าง โยคะเราจะเริ่ม ตรงช่วง เขาจับหัวเข่านะครับ ตรงนี้ หยุดที่เขา แปะขาออกนะครับ แตะ เพื่อตัดนะครับ ในช่วงที่เขายกขาสปิด แตะเพื่อออก เลือกต้นคลิปที่เราจะลบ กดถังขยะ ตอนนี้เราได้ลบส่วนหัวที่เราไม่ต้องการไปแล้วนะครับ กุมหัวเข่าแบะขาออกแล้วเราจะหยุดนะครับแตะ ตึ๊บ หยุด เลือกคลิป ไปที่กรรไกร กด Split ตอนนี้เราจะเอาข้างหลังส่วนนี้ออกนะครับ มันเลือกอยู่แล้วกดที่ถังขยะได้เลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เป็นการตัดต่อเบสิกคร่าวๆนะครับ ทั้งหมดมี 3 คลิป เราลองมาตรวจดูนะครับ แตะเลื่อน กด play เพื่อดูนะครับ ตำแหน่งที่เราตัด ว่าถูกต้องไหม ตามที่เรากำหนด ตอนนี้เราจะมาเปิดเสียงวิดีโอที่เราปิดเสียงไปเมื่อกี้นะครับ ว่าจะมีวิธีการเปิดยังไง จะเลือกภาพอันไหนก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมปิดไป ลองเพลย์ดูนะฮะที่ไม่มีเสียง ผมลองเลือกคลิปที่ 1 ไปที่ลำโพงนะครับ ยกเสียงที่เมื่อกี้เราเอาลงไปที่ 100% มันเร่งได้ถึง 200 แต่เราเอาแค่ 100 นะครับ กดถูก ลองเพลย์ดู เสียงก็จะมานะครับ อันนี้ เลือกคลิปที่ 2 นะครับ แตะหยุดก่อนปึ๊บ เลือกคลิปที่ 2 ไปที่ลำโพง เพื่อเร่งเสียงขึ้น 100% เหมือนอันที่แล้ว ลองเช็คเสียงดูนะครับ ว่ามัน มาไหม
Heritage Gangster, she's eyeballing.
โอเคนะครับ
Oh yeah, you got to love this bike.
เดี๋ยวเราก็จะมาเลือก
2005 Heritage with 8,000 miles, got
คลิปที่ 3 ที่เป็นโยคะนะครับ แตะหยุดเลือก ไปที่ลำโพง เร่งเสียง 100% กดถูกปึ๊บ ลองเช็คดูนะครับ ว่าเสียงมาไหม
Heritage with 8,000 miles, got the black.
Just hold on here, squeezing your knee in.
โอเคเสียงมานะครับ
Otherwise, take your right heel, bring it up, or bring that right foot.
อันนี้ก็จะเสร็จขั้นตอนตัดต่อเบื้องต้นนะครับ เราอาจจะอยากจะทำให้มีความนุ่มนวลมากขึ้น ที่หัวท้ายมีการเฟดอินเฟดเอาท์นะครับ วิธีการก็คือไปที่ฟันเฟืองทางซ้ายมือนะครับ ไปที่ฟันเฟืองเพื่อตั้งค่านะครับ ไปที่วิดีโอ เปิดใช้งาน Fade in Fade out ค่ามาตรฐานของมันคือ 2 วินะครับ แต่เราสามารถปรับได้โดยการเลื่อนปุ่มนะครับ แต่ในที่นี้ผม ขอตั้งไว้ที่ 2 วินะครับ ทั้ง Fade In Fade Out นะครับ Fade In จะสีดำวิ่งเข้ามาหาเด็ก Fade Out ก็จะเป็นโยคะ แล้วก็กลายเป็นสีดำนะครับ อย่าเพิ่งงงนะครับ เดี๋ยวเราลองดูคลิปที่เราตัดต่อละกัน เสร็จแล้วเราก็ปิด หน้าต่างนี้นะครับ ลองเช็คดูนะครับ กด play เพื่อเช็ค จะเห็นว่าเมื่อกี้จากดำมาหาเด็ก
Heritage Gangster, she's eyeballing. Oh yeah, you gotta love this bike. 2005 Heritage with 8,000 miles.
เดี๋ยว โยคะ
Got the
แล้วก็จะกลาย
Just hold on here, squeezing the knee in.
เป็น จะเฟดเป็นสีดำนะครับ
Otherwise, take your right heel, bring it up, or bring that right foot.
ออก ปึ๊บ อันนี้ก็จะเห็นว่ามันมีเฟดเข้าเฟดออก ดูนุ่มนวลกว่า เมื่อกี้มันจะดูแข็งๆนะครับ เป็นการจบการตัดต่อพื้นฐานเบื้องต้น 3 คลิปนะครับ สมมุติว่า เราต้องการส่งต่อให้เพื่อนเลย เราลองเช็คอีกทีนะครับว่า เป็นไปอย่างที่เราต้องการหรือเปล่า
Heritage Gangster, she's eyeballing. Oh yeah, you gotta love this bike. 2005 Heritage with 8,000 miles, got the black.
Just hold on here, squeezing the knee in. Otherwise, take your right heel, bring it up, or bring that right foot.
ถ้าเราโอเคแล้ว ชอบคลิปที่เราตัดต่อและอยากจะส่งให้เพื่อน ให้ไปที่ปุ่มนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง แตะ จะมาที่หน้า ตั้งค่า Resolution คือความละเอียดของวิดีโอที่เราจะ Export 3 คลิปเมื่อกี้ให้เป็นคลิปเดียวนะครับ การตั้งค่าเบื้องต้นของเขาจะอยู่ที่ 1080p เราสังเกตว่ามันใหญ่มาก ดูตรงที่ About นะครับ 40 เมกะไบต์ ซึ่งใหญ่มาก เราสามารถจะลดขนาดของมันได้ ผมแนะนำให้ไปที่ 360p นะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้เหลืออยู่ 4 เมกะไบต์ มันอยู่ที่คนตัดต่อแล้วนะครับว่าเราจะเลือกยังไง ส่วน Low กับ High ลองเลื่อนดูนะครับ มันก็จะใหญ่ขึ้นอีก ผมเลือกไว้ตรงกลางดีกว่า แค่นี้ก็พอละครับ 4 เมกะไบต์ ต่อจากนั้นให้กดที่ Save as Video มันจะขึ้นหน้าต่าง ถามว่าเราจะซื้อโปรแกรมนี้ไหม โปรแกรมเสียเงินกับโปรแกรมฟรีต่างกันยังไง โปรแกรมฟรีจะมีโลโก้ขึ้นมา ถ้าคุณไม่ซีเรียส ใช้โปรแกรมฟรีก็ได้นะครับ ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่เลย เราจะข้ามหน้านี้กดไปที่สคริปต์ โปรแกรมจะทำการประมวลผล คลิป 3 คลิปให้เป็นคลิปเดียว รอสักครู่นะครับ ถ้ามีหน้าต่างอะไรเปิดขึ้นมาให้ปิดไปนะครับ มันเป็นโฆษณา จะมาที่หน้านี้นะครับ เราลองเช็คดูโดยการกดตัว play ก็ได้นะครับ เมื่อกดแล้วมันอาจจะถาม ว่าเราจะใช้โปรแกรมอะไรเปิดดู คลิกดูได้นะครับ เป็นโปรแกรมประจำเครื่อง รอสักครู่ มันก็จะฉายวิดีโอที่เราตัดต่อเสร็จแล้ว มาให้เราตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Heritage Gangster she's eyeballing. Oh yeah, you gotta love this bike.
สังเกตที่โลโก้นะครับ
2005 Heritage with 8,000 miles, got the black.
มันจะมีโลโก้บางๆ สำหรับโปรแกรมฟรีนะ
Just hold on here, squeezing the knee in.
ครับ
Otherwise, take your right heel, bring it up, or bring that right foot.
เมื่อตรวจดูแล้วพอใจในวิดีโอ และจะส่งให้เพื่อนนะครับ ให้กดปุ่มแชร์ตรงกลางนะครับ กด มันจะเรียก โปรแกรม ที่จะแชร์ไปให้เพื่อน ในที่นี้ผมไปที่ LINE เลือกคนที่จะแชร์แล้วกดแชร์ รอสักครู่ เมื่อโปรแกรมส่งไฟล์เสร็จ เพื่อนๆของเราที่เราแชร์ก็จะได้รับคลิป ที่เราส่งไปให้นะครับ เมื่อส่งเสร็จสมบูรณ์มันจะกลับมาที่หน้าเดิมหน้านี้นะครับ กดออกจากหน้านี้เพื่อไปสู่ หน้าตัดต่อ กดสามเหลี่ยมด้านบนเพื่อเซฟ อันนี้นะครับที่เป็นโปรเจกต์ล่าสุดของเรา สามารถเปลี่ยนชื่อได้โดยการกดค้าง ไปที่ Rename ตั้งชื่อ สมมุติตั้งชื่อเป็น สอน แอป ตัดต่อ กดโอเคนะครับ ชื่อนี้ โปรเจกต์นี้เราสามารถที่จะมาแก้ไขในครั้งต่อๆไปได้นะครับ วิธีการก็คือมาคลิกที่ตัวเก่าของมัน กดปิดก่อนนะครับ ก็จะมาที่การตัดต่ออันเดิม เราก็สามารถแก้ได้นะครับ ต่อไปเราก็จะเซฟกดข้างบนสามเหลี่ยม ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ แล้วก็ปิดโปรแกรม